สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของปีนักษัตรปีมะเส็งค่ะและนี่คือดวงประจำเดือนมีนาคมปีพ.ศ. 2566 ค่ะ มาเรามาเริ่มที่การงานเลยเดี๋ยวอาจารย์จะบ่นเป็นเรื่องอะไรไม่รู้เข้ามาแทรกอยู่เรื่อยเลยนะคะ งานของคุณในเดือนนี้นะคะ โอเคอยู่มัน ตัวงานอะโอเค แต่เพื่อนร่วมงานคู่แข่งไม่โอเค ดูยุ่งยุ่งดูขัดแย้งดูเหนื่อยหน่ายไปหมดเลยค่ะ หมดเลยจริงๆแต่ด้วยความที่ว่าตัวคุณน่ะ เก่งกาจสามารถ ไปซะทุกเรื่องทุกอย่าง เรื่องที่พูดมาทั้งหมดนี้จึงดูซอฟต์ลงไปหมดเลยค่ะ อย่างนั้นเลย ไม่ว่ามันจะเข้ามาหาคุณในรูปแบบไหนก็ตาม คุณสามารถฟาดฟัน มันจนชนะได้ก็แล้วกัน ในเดือนนี้นะ ยังไงก็ได้ขาวก็ได้ ดำก็ได้ มันมายังไงก็ได้ทั้งนั้น นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเดือนนี้เรื่องการงานไม่มีปัญหาตัวคนเองสามารถที่จะ จัดการได้ทุกเรื่องทุกอย่างด้วยตัวของคนเองทั้งหมดค่ะ เบื่อหน่ายเบื่ออยาก เดี๋ยวงานก็เข้ามาเยอะเดี๋ยวก็ไม่มีเลยนะคู่แข่งก็เยอะงานก็ยุ่ง เพื่อนร่วมงานก็ขัดแข้งขัดขา สารพัดอย่าง แต่ก็อย่างว่าล่ะค่ะสำหรับคุณแล้วเรื่องพวกนี้กระจิตริดเล็กน้อย สำหรับผู้ที่มีประสบการณ์ชีวิตสูงประสบการณ์ทำงานสูงส่งอย่างคุณค่ะ ตัวจบเป็นเนี่ยนะคะ ตัวนี้นะคะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นผู้ทรงความรู้ค่ะ นะคะมีทางด้านดีและก็มีทางด้านร้าย ผสมปนเปกันมีทั้งนรกและสวรรค์นะคะอยู่ในตัวเพราะฉะนั้นแล้วอะไรที่เข้ามาหาคุณในเดือนนี้ เคลียร์ขาด นะทั้งพระเดชพระคุณค่ะใช้ได้หมดนะคะใช้คู่กันไปนะคะ สรุปการเงินก็ผ่านไปละการเงินก็เหมือนกันเดือนนี้แน่นอน1 2 3 4คุณได้ไพ่ใหญ่มา4ใบแสดงว่าการเงินของคุณเดือนนี้โอเคแน่นปึกปึงปังชัวร์ค่ะ ชัวร์ยิ่งกว่าชัวร์ค่ะ เพราะนี่ยังเป็นช่วงต้นปีอยู่ไงคะเป็นเดือนมีนาคมอยู่นะคะการเงินก็ดีเยี่ยมอยู่แล้วยังไงอาจารย์ก็บอกให้ทุกท่านเก็บเงินด้วยนะคะ ริ้นพันกันค่ะ เก็บเงินด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงครึ่งปีหลังเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีอาจารย์ก็จะแทรกเข้าไปในคลิปแบบนี้นะอาจารย์จะไม่ทำคลิปออกมาแล้วเพราะว่าไม่ไหวเหนื่อยนะคะจะแทรกเข้าไปรายเดือนแบบนี้แหละว่าเป็นยังไงนะคะ แต่ยังไงเดือนนี้การเงินของคุณปึงปังแน่นปึกมากเลยค่ะเดือนนี้ นะคะรับทรัพย์เต็มเหน็บเต็มหมัดเต็มกำอีกแล้วค่ะนะคะสรุปการงานก็การเงินกับการงานก็ผ่านไปละ <laughs> เลยแม้เริ่มพูดผิดอีกแล้วนะ ต่อไปเรื่องสุขภาพค่ะเดือนนี้ เหมือนกับว่ามีโรคที่คุณเป็นอยู่แล้วแต่ด้วยความที่ว่าคุณแข็งแรงอะค่ะแล้วก็เหมือนกับว่า มีความเฮงอยู่ในตัวก็ ไม่ใช่ปัญหาละค่ะไม่ใช่ปัญหาละเดือนนี้ก็ผ่านค่ะเรื่องสุขภาพนะคะผ่านโลด ผ่านโลดเลยค่ะก็อย่างที่บอกไปค่ะมีทั้งนรกและก็สวรรค์อยู่ในตัว นะคะ ต่อไปเรื่องความรักค่ะคนโสดในเดือนนี้ล่ะ เกาหัว <laughs> แต่ขอเวลาเกาหัวแป๊บนึง ยังไงดีอะเลิกอินดี้ เลิกอินดี้ ปรับตัว นะคะหยุดมองตัวเองแล้วพิจารณาตัวเองว่า เราผิดแปลกอะไรไปจากมนุษย์มนาเขาหรือเปล่า บางคนบอกยากไป เข้าวัดเข้าวาฟังเทศน์ฟังธรรม นะมันฝึกสมาธิวิปัสสนา ยากไป <laughs> ถ้ายากไปก็ ไปงานศพ นะไปงานศพไปโรงพยาบาล ไปคลินิก นะคะ เข้ากลุ่มกู้ภัย อย่างนี้แล้วกัน นรกกับสวรรค์นะคะอย่าลืมสิคะ <laughs> ประมาณนี้นะคะคนโสดนะคนโสดนะ จะสร้างโอกาสให้เราพบเจอคู่ค่ะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนั้นในเดือนนี้ตามนี้เป๊ะๆแฟนคุณป่วยค่ะแล้วไม่บอกคุณค่ะ เป๊ะเลยนะ เป๊ะเลยนะ <laughs> แฟนคุณป่วยแล้วก็ไม่บอกคุณ เพราะฉะนั้นแล้วเดือนนี้ขอให้คุณเอาใจ แฟนคุณมากขึ้นกว่าเดิมรักแฟนมากกว่าเดิมและคุณต้องมีความอดทนอย่างยิ่ง นะคะ เนี่ยคนมีคู่ก็จะประมาณหนึ่ง มันเป็นศาสตร์และศิลป์ในการอยู่กันอยู่กินด้วยกันนะคะคนมีคู่นะ มันไม่จำเป็นสำหรับหมอสนองเสน่ห์อะไรไม่จำเป็นแล้วค่ะ คนของเราเรารู้นิสัยดี นะคะ ประมาณนี้นะคะคนมีคู่นะ ยังไงก็ผ่านโลกนะคะเดือนนี้ได้เดือนซันมาใบเดียว คลุมดวงชะตาของคุณไว้ทั้งเดือนเลยนะ สรุปตามหน้าไพ่นี้ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันจะออกมาจากคุ้มนรกมันจะลงมาจากสวงสวรรค์ยังไงก็แล้วแต่คุณรับมือได้หมด คุณรับมือได้ทุกอย่างในเดือนนี้ ฉันนึกแล้วว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ ฉันนึกแล้วว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้ ฉันเตรียมมันรอเลยอะอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย เตรียมรอไปตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รับมือได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะคุณเป็นคนเก่งไพ่คนเก่งขึ้นมาเพียบเลยและแถมหนำซ้ำยังมี ความเฮงอยู่ในตัวอีกหมายความว่าคุณก็คงจะสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้พอสมควรเลยล่ะ มันถึงมาค้ำชูดวงชะตาของคุณเอาไว้ในเดือนนี้ ไม่ได้ขึ้นมาง่ายๆนะคะใบนี้นะแสดงว่าคุณก็ต้องขยันทำบุญเช่นกันนะคะมีจิตใจที่ค่อนข้างเมตตาเพราะนั้นสิ่งที่เข้ามากระทบในตัวคุณนั้น ค่อนข้างยาก ทำอะไรคุณไม่ได้อะค่อนข้างยาก บอกเลย นะคะ แต่มันก็อยู่ที่ว่าประสบการณ์ของแต่ละท่านด้วยนะเพราะว่าแต่ละช่วงอายุแต่ละวัยเนี่ยมันประสบการณ์ชีวิตของคนเรามันไม่เท่ากันนะคะ ถ้าหาก30 40 50ก็โอ้โห เคลียร์ขาดแต่ถ้าเพิ่งเริ่มเรียนจบใหม่เพิ่งทำงานเพิ่งใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะดู ยากหน่อยแต่ก็ผ่านได้ อย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะ นรกก็มาสวรรค์ก็มาด้านมืดด้านขาวมาหมด อยู่ที่ว่าคุณนั้น ได้เรียนรู้อะไรมาบ้างหรือเปล่า นะคะ แต่คนเราถ้าบุคลิกดีคำพูดดีสักอย่างมันก็รอดนะอย่าลืมนะคะซอฟต์พาวเวอร์ประจำตัวของคนยุคใหม่สมัยใหม่นี้คือการดูแลตัวเองการดูแลบุคลิกภาพตัวเองคำพูดและน้ำเสียงสำคัญมากค่ะ นะคะ นะ ประมาณนี้แหละค่ะนะตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะก็ขอทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ